สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวชุดนี้กันนะคะ Starter Deck Shadow Paladin นี่ก็จะเป็นเซตนี้นะคะ ก็คือ Shadow คราวที่แล้วแอดรีวิวไปแล้ว 1 แบบนะคะ ก็คือหน้ากล่องจะเป็น Buster Dark Diablo ส่วนอันนี้จะเป็นหน้ากล่องจะเป็น Revenger Dark Ruler Phantom นะคะ ก็คือสำหรับ Shadow Paladin เนี่ยจะมี Starter Deck 2 แบบด้วยกันนะคะ ส่วนกล่องนี่จะเป็นเหมือนเดิมเนาะ กล่องเดิม ก็คือสำหรับชุดนี้นะคะ ทางบริษัททำออกมาก็คือเป็น deck เริ่มต้นเล่นได้เลยนะคะ จะมีการ์ดทั้งหมด 54 ใบ โดยจะมีที่จะจัดเป็น deck 50 ใบ แล้วก็มีเกรดสีให้ 4 ใบนะคะ แล้วก็มีกล่องแบบนี้ นี่ ก็กล่องหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่สุดเท่เลย มีลายทุกด้านเลยนะคะ แบบนี้เลย สวยงาม ชวบ ฟึบ นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็น vanguard จี้นะ แล้วก็ในนี้จะมีการ์ดทั้งหมด 54 ใบนะ ก็คือจะเป็นรวมหลายๆชุดนะคะ เป็นชุดเดิมที่เคยออกมาแล้วเนี่ยแหละ งั้นทีนี้แอดจะไม่อ่านความสามารถนะคะ แต่ว่าจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีอย่างละกี่ใบนะคะ โดยใครที่อยากรู้ความสามารถนะ ก็สามารถอย่างนี้เลย แอดจะถ่ายให้เห็นชัดๆ ก็สามารถ pause คลิปไว้แล้วก็แคปรูปนะคะ แล้วก็อ่านกันได้เลย เริ่มต้นที่อันนี้เลยนะคะ หน้ากล่องสุดเท่ของเรา Revenger Dark Ruler Phantom นะคะ ใบนี้ โดยหน้ากล่องนะจะมีเป็นฟอยล์สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใบธรรมดาแบบนี้ อย่างละใบนะ ทั้งหมดก็2ใบด้วยกัน ต่อมา Revenger ผู้ทะเยอทะยาน โคแม็กนะคะ 4 ใบ Revenger แห่งภาพลวงตา มอเดสแฟนทอม 2 ใบ นี่ก็เป็นเกรด3ทั้งหมด 8 ใบนะคะ ต่อมาด้วยเกรด4 อัศวินทมิน เอฟนิเชนนะคะ 2 ใบ True Revenger Dark Ruler Revenant 2 ใบ ก็มีเกรด4อีก 4 ใบนะคะ ต่อมาเป็นเกรด2กันบ้าง Revenger จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ แม็กอาร์ต 4 ใบ Revenger ผู้ชนะใจตน รูเคอาร์ 3 ใบ Buster Dark Revenger 2 ใบ Revenger แห่ง มารยา มาน่า 2 ใบ ต่อมาเกรด1นะคะ Revenger ปลายแหลม Shadow Lancer 4 ใบ Revenger แห่งความไม่จีรัง Masquerade 4 ใบ Revenger กองกำลังป้องกันโดริน 2 ใบ Revenger แห่งความมืด แมคคลิว 2 ใบ Revenger Darkborn Trumpeter 2 ใบ แล้วก็ trigger นะคะ เกรดศูนย์กันบ้าง Revenger Waking Angel 4 ใบ Fishing Revenger 4 ใบ Healing Revenger 4 ใบ Grim Revenger 4 ใบ และสุดท้ายจัดบาว Revenger 1 ใบ เป็นตัวเริ่มนั่นเองนะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 54 ใบนะคะ เป็น Starter Deck Shadow Paladin ชุด Revenger นำโดย Revenger Dark Ruler Phantom นั่นเองนะก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากเปลี่ยนมาเล่นหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะคะ อยากเล่น Shadow Revenger ชุดนี้นะ ก็สามารถซื้อได้เลย ก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะมีครบ deck เล่นได้เลยนะคะ แถมมีกล่องสวยๆได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากให้มัน deck มันเก่งมากขึ้นนะคะ ก็สามารถซื้อ 2 ชุดนะ ก็จะได้การ์ดเก่งๆ ครบแบบละ 4 ใบ แล้วก็ไปจัดเล่นแข่งกับเพื่อนได้เลย ก็สั่งซื้อได้นะคะที่เพจ Vanguard Card Shop นะ หรือว่า vgcardshop.lnwshop.com นะคะ หรือมาซื้อที่ร้านได้เลยดิโอลด์สยามชั้น 3 นะคะนะแล้วตอนนี้เพื่อไม่ให้เพื่อนๆตกข่าวนะ เรามีแคมเปญ Love Vanguard Card Shop นะคะ แจกฟรี 4 รางวัลด้วยกันก็กฎกติกาแล้วก็การร่วมเข้าแบบร่วมสนุกร่วมลุ้นรางวัลก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็คือแอร์ทำลิงก์ไว้ให้แล้วก็คือกดไปได้เลย ก็คือมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแล้วก็ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลกันได้เลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ โอเค แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของแอร์แล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนและไปพบกันใหม่กับคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย